เชิญ
ท่านนายก
ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบล อ่ะ ส่งต่อหน้าที่ให้สาวอรวรรณก็แล้วกันครับผม
ยังอยู่เมื่อก่อนสิรับเองมา
อย่าเกียร์เราว่าเราผู้หญิงหลายเลยเด้อ เสียงโอเค เราผู้งานหลายครับผม
งานลำหมอ
บ่
งานหยัง
ตัดอ้อย
ไปเจ้าไปแบบฮักน้องตอนเมาค่ะ หาเพลงคีย์ต่ำๆ ใหม่นะเด้อ อย่าเอาคีย์สูงเลยเด้อ ขอมอนิเตอร์แซ่บๆ ขึ้นอีกหลายๆ มาแล้วงานเพิ่นแน่ หัวหน้าพง คันบ่เมาก็บ่โทรมา อยากสิจั่งโทรมาหาซั่นบ่ หนึ่งผลงานเพลงช้าๆ ซึ้งๆ นะ ไม่ล่าสัตว์จากดอกรักดวงมาลา สิริพรเป็นผู้ร้อง พี่น้องเป็นผู้ฟังค่ะ คันอ้ายบ่เมา คือ